สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจัดสัมมนาเรื่องกองทุน FTA เสริมสร้างเกษตรไทยก้าวทันโลกเสรีการค้า หอการค้าจังหวัดตรังเตรียมความพร้อมรับ AEC พบกับวันวิสาเฟื่องธุระและทีมข่าว NBT TRANG ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 กับดิฉันวรรณวิสา ฟนธุระค่ะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังค่ะจัดงาน Andaman Happy Workplace Forum 2016 นะคะ Happiness East ค่ะออกแบบความสุขได้ด้วยตนเองค่ะ วันนี้ค่ะที่โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังจัดงานเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ขออภัยค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันดามัน Happy Workplace Happiness Is ซึ่งเป็นโครงการเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะโดยมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงาน ทั้งนี้ค่ะนายมานิตวงศ์สุรีรัตน์คณะทำงานโครงการเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะ ได้กล่าวถึงโครงการดังกล่าวว่าได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสนับสนุนสุขภาวะองค์กรสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาวะหรือสสส.มีระยะเวลาการดำเนินโครงการ 2 ปีนับตั้งแต่เดือนกันยายน 2555 ถึงกันยายน 2557 ซึ่งขณะนี้ค่ะการดำเนินงานของเข้าสู่ในช่วงของเสร็จสิ้นโครงการนะคะมีเวลาดำเนินการขยายถึงเดือนธันวาคม 2557 เกิดเป็น 8 องค์กรต้นแบบของจังหวัดตรังและขยายไปยังกลุ่มภาคีเครือข่ายในจังหวัดตรังกระบี่พังงาและกลุ่มจังหวัดอันดามันโดยคาดหวังว่าจะเป็นโครงการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาองค์กรสุขภาวะอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนและมีส่วนร่วมด้วยแนวทางกิจกรรมที่สอดส่องกับนโยบายตรังเมืองแห่งความสุข ด้านนายอดิศรตันเองชวน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ค่ะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเชิงนโยบายในการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบการบริหารจัดการของคนในองค์กรในพื้นที่กลุ่มจังหวัดอันดามันและเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการจัดการองค์กรความรู้ในการสร้างเสริมองค์กรสุขภาวะที่สามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้เหมาะสมกับบุคลากรที่สอดคล้องกับบริการบริหารองค์กรในปัจจุบันค่ะ
ผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการหรือผู้ที่ ใช้แรงงานทุกคนนะครับได้มีความสุขได้มี พลังมีความตั้งใจในการที่จะทำงานประกอบการงานเพื่อตนเองและก็เพื่อครอบครัวและก็สังคมต่อไปนะครับเป็นโครงการที่เรา ตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะให้เกิดความสุขของผู้ใช้แรงงานหรือผู้ทำงานในสถานประกอบการทุกคนครับ
ค่ะมาที่ข่าวต่อไปนะคะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะจัดสัมมนาเรื่องกองทุน FTA เสริมสร้างเกษตรไทยนะคะก้าวทันโลกเสรีการค้าค่ะ วันนี้ค่ะที่จังหวัดตรังสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะได้เปิดเวทีสัมมนาเรื่องกองทุน FTA เสริมสร้างเกษตรไทยก้าวทันโลกเสรีการค้าถ่ายทอดความรู้จากผู้มีประสบการณ์สู่เกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้พร้อมเร่งพัฒนาศักยภาพการแข่งขันเพื่อรับมือการเปิดเสรีทางการค้าและ AEC ซึ่งกองทุน FTA ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานหลักในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้าตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดเสรีทางการค้านะคะโดยเฉพาะการรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้น สามารถดำรงอาชีพเกษตรกรต่อไปได้อย่างยั่งยืนจึงได้มีการสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้เกษตรกรนะคะตระหนักรับรู้ถึงผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้าและการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ทางด้านบวกและด้านลบอย่างถูกต้อง สำหรับสินค้าเกษตรหลักในภาคใต้นะคะเช่นปาล์มน้ำมันกาแฟและปศุสัตว์เพื่อสามารถแข่งขันทางด้านการผลิตการตลาดและการสินค้าการเกษตรกับนานาประเทศได้อย่างยั่งยืนโดยการสัมมนาครั้งนี้ค่ะมีการบรรยายในหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ อาทินะคะการบรรยายเรื่องแนวโน้มทิศทางและยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคเกษตรไทยโดยเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร การบรรยายในเรื่องของการค้าสินค้าเกษตรปัจจุบันอนาคตโดยประธานหอการค้าและการบรรยายเรื่องกองทุน FTA สร้างเศรษฐกิจไทยเข้มแข็งโดยหัวหน้ากองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรค่ะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมฝั่งอันดามันนะคะหอการค้าแห่งประเทศไทยเผยค่ะเกษตรกรชาวสวนรายย่อยนะคะต้องปรับตัวลดต้นทุนการผลิตจึงจะอยู่รอดเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ จากสถานการณ์ราคายางพาราและปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้มีราคาตกต่ำไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิตส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจโดยรวมในพื้นที่นายมานิตวงศ์สุริรัตน์ประธานอุตสาหกรรมฝั่งอันดามันหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงแนวโน้มพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะยางพาราว่าในอนาคตค่ะราคายางพาราคงไม่สามารถถีบตัวสูงขึ้นไปถึงระดับที่ผ่านมาได้ เนื่องจากปัจจัยทางด้านผลผลิตที่มีปริมาณมากเกินความต้องการของตลาด โดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่การปลูกยางพาราในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปลายปี 2558 การแข่งขันทางการค้ายิ่งจะสูงขึ้นมาก สินค้าการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ จะสามารถส่งขายในกลุ่มอาเซียนอย่างเสรี ดังนั้นค่ะการเกษตรที่เกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ จะสามารถอยู่รอดได้ คือต้องปรับตัวด้วยการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์การเกษตร รวมทั้งรัฐบาลเองค่ะจะต้องตั้งเงื่อนไขการนำเข้าผลผลิตทางการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำเติมราคาผลผลิตในประเทศ ซึ่งทางหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ยื่นข้อเสนอต่างๆ ไปอย่างรัฐบาลแล้วค่ะ
รายย่อยเนี่ยจะต้องรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเกษตรกร เพื่อที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดลงในเรื่องของปัจจัยการผลิต อย่างเช่นค่าแรง หรือการเก็บเกี่ยว หรือค่าใช้จ่ายใน การขนส่ง พวกนี้เขาจะทำให้ ต้นทุนการผลิตของ เกษตรกรเนี่ยลดลง ก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียง พอดี เพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ได้รัก ได้มอบให้ ได้เสียสละ ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
หากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เขากำลังเชิญชวนให้ชาวมุสลิมไปละหมาดยังไงล่ะ
แล้วละหมาดไปทำไมล่ะ
จะได้เป็นคนดียังไงล่ะ
อ๋อ
แล้วนั่นเสียงอะไรล่ะ
เสียงหลวงพ่อท่านตีระฆังให้ไปสวดมนต์ทำวัดไงล่ะ รู้ไหมทำเพื่ออะไร
ฝึกกายฝึกใจให้เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
คำกล่าวที่ว่าคนไทยใจบุญเป็นสิ่งที่โลกต่างยอมรับทุกศาสนิกชนบนแผ่นดินนี้ล้วนมีจิตใจที่เมตตาล้ำค่ายิ่งเป็นสิ่งเหนี่ยวรั้งความรักการให้อภัยในสังคมไทยเสมอมามาร่วมกันรักษาจิตใจเมตตาอันสูงค่าของคนไทยใส่ใจหลักธรรมของศาสนานำพาสังคมสู่สันติสุข
รัฐบาลไทยขอแจ้งให้ทราบว่า ปัจจุบันมีการลักลอบนำเข้าและส่งออกงาช้างและผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย รวมทั้งการนำเข้าและส่งออกสัตว์ป่า โดยไม่มีใบอนุญาต ตามอนุสัญญาไซเตสทำให้ถูกจับกุมที่ด่านตรวจสัตว์ป่าระหว่างประเทศ และสนามบินนานาชาติทั่วโลก ตามกฎหมายของประเทศไทย การนำเข้าและส่งออกสัตว์ป่า การครอบครอง การล่า การค้า ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้กระทำผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รัฐบาลไทยจึงขอความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ โปรดหยุดซื้อและขายสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย และหยุดนำเข้าส่งออกงาช้าง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ จังหวัดตรังค่ะติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหายางพาราอย่างเป็นระบบค่ะ ครบวงจรระดับจังหวัด ส่งเสริมโครงการสินเชื่อเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพเสริมค่ะ วันนี้ค่ะที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง นายสาธร นราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการดำเนินการแก้ไขปัญหายางพาราอย่างเป็นระบบขออภัยค่ะอย่างเป็นระบบครบวงจรระดับจังหวัด โดยได้มีการติดตามสถานการณ์ราคายางพารา และแนวทางแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำพร้อมทั้งแสดงถึงปัญหาสาเหตุของราคายางพาราที่มีแนวโน้มลดลง และจากการที่ผลผลิตยางพาราของไทยมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสต็อกยางต้นปีเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.08 ต่อปี และสต็อกยางปลายปีค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.40 ต่อปีสำหรับปี 2557 ค่ะ สต็อกยางปลายปีนะคะเพิ่มขึ้นจาก 0.26 ล้านตันของปี 2556 เป็น 0.501 ล้านตันของปี 2517 หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 91.95 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้ติดตามการดำเนินงานในเรื่องของโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพารา ซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ในระหว่างดำเนินการตรวจสอบเอกสาร และถ้าเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้ทันทีค่ะ และในส่วนของการช่วยเหลือด้านรายได้ของเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ได้มีการนำเสนอโครงการสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรชาวสวนยางพารารายย่อยนะคะ เพื่อประกอบอาชีพเสริม ทั้งนี้ค่ะเพื่อเพิ่มรายได้ตามศักยภาพของตนเอง และตามสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมจำนวนกว่า 100,000 ครอบครัวเรือน โดยนอกจากสนับสนุนด้านเงินทุนแล้วค่ะ ยังได้เพิ่มองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประกอบอาชีพเสริมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะในปลายปี 2558 ค่ะ หลายฝ่ายได้เตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสำคัญในครั้งนี้นะคะ เช่นเดียวกับหอการค้าจังหวัดตรังค่ะ ที่ได้เตรียมความพร้อมให้แก่นักธุรกิจและประชาชนนะคะ ทางด้านภาษาและการจัดตั้ง SME Clinic ค่ะ เพื่อให้คำปรึกษาด้านการดำเนินงาน แหล่งเงินทุนและการประสานงานด้านต่างประเทศ แก่ผู้ประกอบการรายย่อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในวันที่ 31 ธันวาคม 2558 สมาชิกทุกประเทศล้วนมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับประเทศไทยที่หลายฝ่ายมีความกังวลต่อการเปลี่ยนแปลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญนี้ นายสลินโตทับเที่ยง ประธานหอการค้าจังหวัดตรังบอกว่าทางหอการค้าจังหวัดตรังตระหนักถึงความสำคัญ ที่เราจะเปิดประตูการค้าครั้งสำคัญนี้อย่างที่สุด โดยได้จัดโครงการต่างๆไว้รองรับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษา ทางหอการค้าจังหวัดตรัง ก็ได้จัดฝึกอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษแก่นักธุรกิจและประชาชนทั่วไป รวมถึงการจัดสัมมนาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ในส่วนนี้จริงๆแล้วทางจังหวัดตรังนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ อย่างเช่นในช่วงปี 2555 56 จนถึง 57 นี้เนี่ยก็มีการจัดอบรมประชุมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษา เพราะเราก็ทราบว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของอาเซียน AEC นะครับงั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการจัดอบรมหลักสูตรปรับปรุงพัฒนาภาษาอยู่ตลอดเวลา
ประธานหอการค้าจังหวัดตรังกล่าวเพิ่มเติมถึงธุรกิจที่น่าเป็นห่วง หากเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนว่า ธุรกิจ SME ขนาดเล็กจะต้องปรับตัวเพื่อการแข่งขันให้ได้ เพราะการค้าขายเล็กๆในท้องถิ่น เปรียบเสมือนเส้นเลือดฝอย ที่จะหล่อเลี้ยง หรือเป็นรายได้หลักที่สำคัญของประเทศ รวมทั้งของจังหวัดตรังเอง ทางหอการค้าจังหวัดตรังจึงได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้จัดตั้ง SME คลินิกขึ้น เพื่อให้คำปรึกษาทั้งด้านการดำเนินงาน แหล่งเงินทุน รวมทั้งการติดต่อประสานงานค้าขายกับต่างประเทศ ซึ่งจะมีทั้งนักวิชาการและส่วนราชการให้คำปรึกษา
หอการค้าจังหวัดตรัง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรม และก็พัฒนาชุมชน ได้ร่วมกันจัดตั้ง SME Clinic ก็คือ ให้ SME เนี่ยสามารถที่จะมาประสานงาน แล้วก็จะขอติดต่อขยายธุรกิจจะขอสินเชื่อ รวมทั้งการทำตลาดในต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะมาติดต่อในที่หอการค้า แล้วก็จากหอการค้านั้นเราก็จะมีนักวิชาการส่วนราชการรวมทั้งธนาคารที่จะให้การสนับสนุนเพื่อเตรียมความพร้อม
การเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่คนไทยหลายคนยังมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว ยังไม่มีผลกระทบกับตัวเองในระยะเวลาอันใกล้ แต่จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์และความเป็นห่วงของหลายๆฝ่ายที่มองว่า คนไทยหรือนักธุรกิจของไทยเอง ยังไม่มีความพร้อมอยู่มาก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ดังนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะทำธุรกิจการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน จึงเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งสร้างให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้อย่างเร่งด่วน เกชาโสภาวนัททีมข่าว NBT TRANG รายงาน
ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ และกลับมาพบกับช่วงของทีวีบริการค่ะ
บ้าน ที่ที่ให้ความอบอุ่น ความสุขแก่เรา บ้าน ที่ที่ปกป้องภัย ภยันตราย ถ้าวันนี้บ้านถูกทำลาย แล้วที่แห่งใดจะให้ความอบอุ่น ความสุข ความปลอดภัยแก่เราได้อีก ร่วมมือกันปกป้อง รักษาทรัพยากรธรรมชาติ บ้านหลังสุดท้ายของเรา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมการรักษาธรรมชาติทุกรูปแบบ เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ได้รัก ได้มอบให้ ได้เสียสละ ได้เรียนรู้ ได้พยายาม แต่เป้าหมายชีวิตจะไปไม่ถึงเลย ถ้าไม่ยอม ไม่ให้ ไม่คุย ไม่รัก หาคำตอบให้ชีวิตและพิชิตความฝันให้กายและใจเป็นสุข โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ส่งเสริมชีวิตเพื่อสันติสุขทุกรูปแบบ
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ประเทศไทยจะออกอากาศทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล โดยท่านสามารถรับชมฟรีทีวีในความคมชัดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหลากหลายช่อง โดยระยะแรกเป็นการออกอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร การรับชมทำได้โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box จากร้านค้าที่มีเครื่องหมายที่กสทช.รับรอง และต่อสายตามคู่มือ หรือให้ช่างเทคนิคดำเนินการให้ ทั้งนี้โทรทัศน์ของ NBT ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน จะปรากฏเลขช่องเป็นช่อง 2 บนกล่องรับสัญญาณ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัล ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้ทางเสาอากาศนอกอาคารหรือก้างปลา และเสาอากาศในอาคารหรือหนวดกุ้งได้ดังเดิม ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของประเทศไทย ร่วมก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เขากำลังเชิญชวนให้ชาวมุสลิมไปละหมาดยังไงล่ะ
แล้วละหมาดไปทำไมล่ะ
จะได้เป็นคนดียังไงล่ะ
อ๋อ
แล้วนั่นเสียงอะไรล่ะ
เสียงหลวงพ่อท่านตีระฆังให้ไปสวดมนต์ทำวัดไงล่ะ รู้ไหมทำเพื่ออะไร
ฝึกกายฝึกใจให้เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
คำกล่าวที่ว่าคนไทยใจบุญเป็นสิ่งที่โลกต่างยอมรับทุกศาสนิกชนบนแผ่นดินนี้ล้วนมีจิตใจที่เมตตาล้ำค่ายิ่งเป็นสิ่งเหนี่ยวรั้งความรักการให้อภัยในสังคมไทยเสมอมามาร่วมกันรักษาจิตใจเมตตาอันสูงค่าของคนไทยใส่ใจหลักธรรมของศาสนานำพาสังคมสู่สันติสุข
รัฐบาลไทยขอแจ้งให้ทราบว่า ปัจจุบันมีการลักลอบนำเข้าและส่งออกงาช้างและผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย รวมทั้งการนำเข้าและส่งออกสัตว์ป่า โดยไม่มีใบอนุญาต ตามอนุสัญญาไซเตสทำให้ถูกจับกุมที่ด่านตรวจสัตว์ป่าระหว่างประเทศ และสนามบินนานาชาติทั่วโลก ตามกฎหมายของประเทศไทย การนำเข้าและส่งออกสัตว์ป่า การครอบครอง การล่า การค้า ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้กระทำผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รัฐบาลไทยจึงขอความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ โปรดหยุดซื้อและขายสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย และหยุดนำเข้าส่งออกงาช้าง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงต่อไปค่ะเป็นช่วงของทีวีบริการค่ะวันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอนะคะสามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ วัดสาลิการามจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 นะครับ ผู้สนใจนะครับ สามารถสมัครได้นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2557 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 084 628 1271 มาต่อที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ เทศบาลตำบลโคกล้อ สอบราคาก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2557 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 225 889 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ เทศบาลเมืองกันตังครับสอบราคาซ่อมแซมอาคารเรียนโรงเรียนเทศบาล1วัดตังคภูมิพุทธาวาส ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2557 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 252 346 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ วิทยาลัยเทคนิคตรังครับ สอบราคาซื้อเครื่องกลึงพร้อมอุปกรณ์จำนวน3เครื่อง ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2557 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 225 279 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเบาเอกนะคะสำหรับช่วงของทีวีบริการค่ะต่อไปเรามาติดตามรับชมราคาสินค้าทางการเกษตรและพยากรณ์อากาศกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่นะคะยางแผ่นดิบอยู่ที่ 44 บาท 20 สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่ 49 บาท 27 สตางค์น้ำยางสดหน้าโรงงานอยู่ที่ 44 บาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันจากกรมการค้าภายในค่ะผลปาล์มทลายอยู่ที่ 5 บาท 40 สตางค์ถึง 5 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมผลปาล์มร่วงอยู่ที่ 5 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำมันปาล์มดิบค่ะอยู่ที่ 29 บาทถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรังค่ะ จังหวัดตรังมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40% ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตร ขออภัยค่ะกิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกรรโชกแรงบางพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร มากกว่า 2 เมตรในบริเวณฝน วันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียสค่ะ วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะตกเวลา 18:01 น.และวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา 6:17 น.ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวภายในจังหวัดตรังนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ